ฮะ
เฮ้ย
ได้ไหมอ่ะ โอ๊ยตายแล้ว
โอเคโอเค
ขอใช้แค่ตรงใบใบ
เอาเหรอเอาเขาไม่เอาต้นเหรอ
เริ่ม เขาก็เอากันก็เอากันเอ้ย
เห็นเชฟถือมีดแล้วผมไม่กล้ามีเรื่องด้วยเลยอะ
อยากมีเรื่องหรืออยากมีลูก
โอ้โหสู้ไม่ไหวเลยว่ะอย่างเงี้ย
โอเค
ฮัลโหล
วันนี้เราอยู่กันในรายการ
มากินข้าวห้องเราไหม อยู่กับเชฟตูมนะคะ
เชฟฟ้าค่ะ
รายการของเรานะคะเป็นรายการที่ปัดขวานแล้วก็หลอกหนุ่มๆให้มากินข้าวที่ห้องเราค่ะสำหรับเชฟตูมนะคะตอนนี้เรามีร้านอาหารทั้งหมดสามร้านค่ะมีร้านอาหารโกลกหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์นะคะอยู่ในซอยสมคิดค่ะแล้วก็มีร้านโกลกแดงค่ะอยู่ที่ราชบุรีนะคะแล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านสิงห์นะคะอยู่ในเดอะมอลล์ค่ะ
เลิศเกินเลิศที่สุด
เลิศเกินเออแล้วฟ้าทำอะไรจ๊ะ
ของฟ้านะคะตอนนี้ก็เป็น Chef Creator เป็น Experience Curator ของวงในค่ะใช่
อืม อ่าไม่ธรรมดา
แล้วก็เป็นอาจารย์สอนอาหารอิตาเลียนที่หอการค้าค่ะ
อ่า โปรไฟล์ไม่ธรรมดามาก
ไม่มีใครธรรมดาหรอกเธอ
โปรไฟล์ไม่ธรรมดามากรู้ไหมว่ารายการของเราเนี่ยต้องมีหนุ่มๆมาที่ห้อง
มีการแอบกระซิบนอกรอบนิดนึงว่าฟ้าชอบหนุ่มแนวแบบนักกีฬา
ว่า แน่นอนว่าเรื่องตาถึงอ่ะต้องเป็นฝีมือพี่อยู่แล้วจริงๆคนนี้วันนี้ที่พี่มาคือแบบวีดมากคือน่ารักอะยิ้มน่ารักมาก
เอ้ย แล้วทำไมเธออินจริงขนาดเนี้ยโอ้โหก็คือแบบงั้นเราต้องแย่งกันหนักเลยอะวันเนี้ย
อินจริงคือแบบยิ้มน่ารักมาก อ่ะก็แย่งกันไปเลยค่ะอ่ะอ่ะหรือว่าเขาจะมาแล้ว
เฮ้ย เอ้ย สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
น่ารัก
อุ้ยพูดเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่น
จริงๆแบบ ใช้คำว่าน่ารักเปลืองมากอ่ะ
อ้าย อุ้ยยังไงดีนั่งไม่ติดตูดเดี๋ยวก่อนนั่ง
แล้ว เปลืองอ่ะอุ้ย
แก เดี๋ยวก่อนคุณพี่ชื่ออะไร
ชื่อต่อครับ
พี่ต่อ
พี่ต่อ
เชฟชื่ออะไรฮะ
น้องฟ้าค่
อ่ะก็พี่ตูม
ครับ
ะ
ค่ะ
ฟ้ากับตูม
ไม่อยากเปลี่ยนเป็นน้องแล้วกันได้ไหมคะเป็น
อ่าน้องฟ้าน้องตูม
ใช่
ใช่
โอเค
แล้ว
ค่ะ
โอเค
พี่ต่อเป็นใครมาจากไหนทำอะไรอยู่อายุเท่าไหร่ ขวัญ
หุยหุยเยอะเกินเยอะเกินออก
โอเค
สวัสดีครับชื่อต่อครับธีระพรหมสิทธิ์ครับอายุสามสิบสองปีครับแล้วก็ปัจจุบันก็ช่วยงานที่บ้านครับบ้านเป็นแบบบ้านเป็น
อ๋อ
car care แล้วก็ปล่อยปล่อยเช่าคอนโดบ้างอะไร
แล้วรับงานแสดงอะไรอย่างงี้ไหมต้องรับ
เฮ้ย
อืมไม่ค่อยได้รับเลยแต่เห็นเชฟติดต่อไว้ก็เลยมา
นะโอ้ อุ้ย
โอ้ย
เขาเขามาเพราะตูมนะฟ้าถ้าอย่างเงี้ย อ่ะเรนถามเรื่องส่วนตัวหน่อยไหมมีแฟนไหมคะ
เอา เพิ่งเลิกไปตอนต้นปีครับแต่ว่าแต่ว่าก็มีคุยคุยดูบ้างเลยครับ
เฮ้ย
คุยคุยเยอะไหมคะ
ปัจจุบัน
เฮ้ย
นิดเดียวฮะสี่ห้าหกเจ็ดแปดคน
แบบโอ้โหพี่รับคนที่เก้ากับสิบไหมคะ
เฮ้ย เฮ้ยก็จะเป็นเลขแบบพอดีพอดีเลยเนาะ
แล้วเราแบบเป๊กอะเป๊ก
สเปคชอบคนที่มีหน้าผากสูงๆครับ
เฮ้ย
แล้วก็
พี่ตูน
แล้วก็คนที่ตัวเล็กๆกว่า
เฮ้ย
แล้วก็ทำกับข้าวเก่งๆอันนี้จะชอบมาก
พี่ต่อ
ทำไมถึงชอบคนหัวโหนก
เพราะผมชอบจุ๊บเหม่ง
แกต้องเลิกกัน ไม่ไหวแล้วน้ำตาจะเล็ดออกมาคลินิกเขาได้เลย
ไม่ด้วย ทำอะไรไม่ถูกแล้ว
เฮ้ยวันนี้คือวันของเธอจริงว่ะ
อันนี้พอไหมคะอันอันนี้พอ
ก็ก็ได้เลยครับ
โอ้ได้เลย
ได้เลย
ฟ้าสด sorry นะ so sorry นะ
พี่ต่อจุ๊บแก้มไม่ได้หรอแบบ
ก็จุ๊บจุ๊บได้หมดครับก็น่ารักกันคนละแบบครับเอาจริง
โอ้ยอยู่เป็นเนาะ
พวกเราอ่ะก็เป็นแบบมาจากรายการแข่งขันทั้งคู่นะพี่
อืม
ๆอ่
ต่อเพราะฉะนั้น
อืม
า
น่ะไม่ว่าพี่ต่อจะมีแคนดิเดตเป็นเก้าเป็นสิบเป็นร้อยคนอ่ะพวกเราแข่งได้
อย่ามาบอกพวกเรายังไงพี่ก็ชนะอยู่แล้วแข่งบุญแข่งวาสนามันแข่งไม่ได้
ครับ
Gasp
นอกจากหน้าผากอะพี่โฟกัสเรื่องอื่นอีกไหมคะ
ก็นิสัยก็คุยง่ายๆสบายๆแล้วก็แบบไม่โลดโผนมากชอบแบบชอบคนทั่วๆไปติดดินเลย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
ล้มก่อนได้ก่อน
<laughs>
อี พีนี้แบบสู้ปะอ่ะแล้วต่อแล้วต่อ
แล้วมีมีอะไรอีกคะมีอะไรอีกที่ชอบ
อ่านอกจากโฟกัสเรื่องไม่พูดโผนอ่ะ
อ่าแล้วก็แล้วก็ชอบเที่ยวแบบเที่ยวต่างประเทศด้วยกันอะไรเงี้ยผมผมคือผมจะชอบเที่ยวแบบ
โอเค
อ่า
รอบโลกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็แบบว่า ก็คือแบบลุยๆนิดนึงแล้วก็แบบไปได้ทุกอย่าง
อืม อันนี้พูดลอยๆเนาะเป็นคนเก็บกระเป๋าอะไรเงี้ยเก่ง
ครับ เก็บเก่งใช่ไหม
เก็บเข้าเก็บออกเก็บเก่งมากดูแลแบบเลิศอะ
อ่า
อือหือ
เลิศเกินอะจริงๆอืม
อ่าฮะ
อะอยากรู้ว่า next destination คือที่ไหนคะ
ปกติทุกปีจะไป ยู เค ใช่ไหมแต่ว่าถ้า plan อยากจะไปจริงๆตอนนี้อยากไปอียิปต์
อู
อ่า
Ooh, okay.
้
Okay, like what do you want me to talk about? Like I can I can do anything.
อืม อ่ะ
โอเคโอเค I I I can say a little bit
Okay.
เดี๋ยวขึ้นซับไต เติลให้ไม่ต้องซีเรียส
But if you
อ่าโอเค
<laughs> if you want to bring me anywhere, I will never let you down. So um yeah, I'm ready.
ปวดหัวปวดหัว
อ่ะแล้วพี่ต่อบ้านอยู่ไหนคะ
บ้านอยู่บางนาสำโรงรู้จักไหมเอ่ยเคย
อ๋อ รู้จัก
บัง
ไปไหม แล้วอยาก
เคย
แล้วอยากจะไปไหม
หุย พี่ตูน
เดี๋ยวก่อน
ก็คือ เมื่อกี้พี่ตูนก็ต่อเขาฝ่ายเดียวแหมแต่ว่าเนี่ยเขาเล่นมาทางนี้
เออ ศึกยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
อ๋อโอเค
เอออ่ะพี่ต่อเอาเลยละกัน
เอาอะ
อ่ะพี่ต่อมีสัตว์เลี้ยงไหม
เฮ้ย
มีครับมีครับมีหมาสามตัวครับ
อ้าวนี่เรามีหมาสี่ตัวพี่ต่อ
ไม่ชอบแมวหรอคะ
ไม่ค่อยชอบแมวเท่าไหร่
ไม่เป็นไรเราเป็นแมวได้ไม่มีขนแมวตัวนี้ไม่มีขนเผื่อพี่แพ้
แมวแมวอันนี้ก็ก็ถ้าเป็นแมวตัวนี้ก็เอาอยู่ ยอมยอมยอม
สู้มากคุณผู้ชมคนนี้สู้สุดๆสุดๆเออแล้วมีงานอดิเรกไหม
ปกติชอบออกกำลังกายครับก็
อ่า
ตีแบดเล่นยูโดแล้วก็ฟุตซอลบ้างกับเพื่อนอะไรครับ
อืม
งานแสดงว่าเป็นคนชอบเหมือนออกกำลังกายชอบใช้แรงอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
รู้ไหมคะว่ากินอะโวคาโดทุกเช้าดีมากเลยเราสามารถปอกให้ได้ด้วยนะคะ
อืม
ดีเหรอ
จริง
งั้นมาช่วยปอกให้ทุกเช้าได้ไหม
พี่ต่อมันไม่ได้บอกยากเลยบอกเองได
อ๋อเหรอ้โอเคโอเค
ไม่ได้ต้องการคนช่วยเรื่องนี้ช่วยเรื่องอื่นจะดีกว่า
แต่ว่า รสชาติมันจะเปลี่ยนไป
เฮ้ย
อ่ามันมันเปลี่ยนยังไงครับ
เอาใจลงไปแคลกแคลกทานเกลือ
มันจะหวานขึ้น
มันส่ง
ครับ
ลุกได้นะคะ ถ้าไม่สบายใจตรงนี้ถ้ารู้สึกอึดอัดลุกได้
ขอขอขอประทานโทษค่ะพี่ต่อพี่ต่ออย่างนี้ก็ต้องชอบกินอกไก่หรือเปล่าคะ
ก็กินประจำครับ
จริงๆไก่เกย
โอเค
part ไหนเนี่ยทำให้ได้แบบจุยซี่ทุก part เลย
โอ้โห
ฟ้าสามารถชำแหละไก่ทั้งตัวได้นะคะ
อ่ะ
ชำแหละด้วยมือเปล่า ด้วยมือขอโทษขอโทษ
อ่ะอันนี้อันนี้
ใช้ใช้มีดด้วยนิดนึงแล้วกันค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอ่อเอาเอาเล็บจิกอย่างนี้เหรอ
เอาโอเคโอเค โอเคโอเค
มันก็
เออเพิ่งจะตัดเล็บไปได้หมดเลย
มันไม่มีผลในดิถ้าปรุงไม่อร่อย
เฮ้ย
อ่า
ไม่ค่ะคือเราสามารถอะจะทำสมมติสมมตินะคะเป็นเมนูไก่ใช่ไหมคะทำให้พี่ต่อได้ทั้งตัวเลยแล้วก็ไม่ได้มีแค่หัวใจไก่นะแต่เป็นหัวใจเรา
ครับ อ่า อ่า
ไม่ไหวแล้ว หน้าแดงพี่ต่อหน้าแดง
อ่า
จริงเหรอ
แล้ว เออพี่ ช่วยด้วยพี่ต่อหน้าแดงแล้ว
โอเค
ถูกใจอะถูก
แอบไปส่งไอจีมาไอจีพี่ต่อแบบน่ารักมากขาวตึงมีกล้ามขอสัมผัสได้
ครับ
นี่
อ๋อได้
ไหมคะ
แกจะพูด
ได้ได้ได้ครับ
คือแบบ
ตรงๆแบบนั้นเลยเหรอ
คือแบบชอบผู้ชายแบบมีเส้นเลือดที่มือไม่แน่ใจว่าอู้อุ้ย
อ่าโอเคโอเคโอเค
เอ้ย
เขาจับมือเราเขาจับมือเรา
เขาไม่ได้ตั้งใจให้เธอจับ ไปล่ะ
เอ้ยฝากไปแล้วบ๊ายบาย
ร้อยเจ็ดสิบ
บ๊ายบาย
ไม่กลับมาแล้วไม่ลอมหรอกพี่ต่อเบ่งกล้าม
พี่ต่อส่งเท่าไหร่นะ
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
ยืนยืนไหมน้องฟ้าให้
เออ
อ่าอ่าโอเค
นี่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 เขาบอกว่าชอบคนตัวเล็กตอนนี้
เออน่ารักดี
นี่ตัวแค่นี้เองค่ะตัวแค่นี้เอง
ไม่อยากให้คนอื่นได้ยินแต่ว่าขอดูซิกแพคได้ไหมคะ
อ่าโอเคเออโอเคนะ
อืมแต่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 ได้ยินเนาะแต่คนนี้ได้ยินแล้ว กันก็ดูด้วยกันได้ไหม
โอเคได้ได้ได้อ่าได้
อ๋อ
ขอ
ได้ได้เดี๋ยว
ดูด้วยกัน
อ่ะ
เดี๋ยว
ก็ได้
ดูด้วยกันด้วยกัน
ดู
แบ่งกัน
อันอันนี้ได้ไหมอะเดี๋ยว
อืม อืมไม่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 ค่อยได้อ่ะ
ติดเลท ทำไม
มันต้องอืม
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยอะไรอันนี้อะไร
เดี๋ยว
มันต้อง อะไร ได้ไหมอ่ะ
ถ่ายแบบทั่วไปถ่ายแบบทั่วไป
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
มีเป็นกางเกงเป็นกางเกง safe หมดครับ
อ๋อ
safe หมด safe หมด
รู้สึกวิงเวียนศีรษะ
หัวใจทรงซอจะวาย
อุ้ย
ขอบคุณมากนะคะที่มาดีใจจังเลยที่ได้เจอ
ครับ
วันนี้วันนี้ดูออกหน้าออกตาเป็นพิเศษ
ไม่ไม่ไม่อย่างนั้นเนาะไม่อย่างนั้นขออนุญาตจับเลยได้
อุ้ยสู้ไม่ไหวแล้วอ่ะ
อ่าได้ครับได้ครับ
ไหม
เฮ้ยมันจะดูโจ่งแจ้งเกินไป
ได้
พี่หลับตาละกันหนูจะ
อ่าหลับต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 า
อ๋ออ๋อหลับตาหลับตา
เฮ้ย
โอ๊ยมันไม่ได้อ่ะตูมด้วย
ตอนนี้คือไม่กล้าลุกแล้วครับ ยืน
โอ๊ยตายแล้ว
โอเคโอเค
ก็พี่ต่อก็คุยอยู่อ่ะก็ยังถือว่ายังโสดเนาะเราก็เลยจะจีบคนโสดหน่อยอ่ะด้วยการ
ใช่ใช่ ครับ
โอ๊ยช่วยด้วย
เอาเสน่ห์ปลายจวักมาสู้กับแคนดิเดตคนอื่นเขา
อืม
นะคะ
ก็เดี๋ยวก็รู้เอางี้ต้องถามแล้วว่าชอบกินอะไร
อืม
ปกติผมจะชอบอาหารไทยครับ
วันนี้เข้าทางพี่เยอะเกินอ่ะน้องฟ้า
ตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าเราอยู่ตรงนี้ทำไมวะ วันนี้เริ่มไม่ใช่ละ
อ่ะเราชอบอาหารไทยประเภทไหนบ้าง
ชอบเผ็ดเผ็ดครับ
โอ้กินเผ็ดเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ชอบทานปลาแล้วก็ไม่ชอบกินเนื้อครับ
อืมไม่กินเนื้อ
ไม่ชอบหรือไม่กินนะคะ
ไม่กินเลย
ไม่กินเนื้อเลย
ไม่กินเนื้อและไม่ชอบกินปลา
แล้วก็ไม่ชอบกินปลาเพราะคาวเหรอ
ใช่ ใช่ใช่ใช่คือถ้าปลาทอดอะพอกินได้แต่ปลาต้มคือไม่กินเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเรารู้แล้วว่าชอบไก่ชอบเผ็ด
ครับ
อืม
รสจัดอาหารไทย
มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ อย่างเช่นแบบกินผักไหมกินผลไม้
เออใช่
อ่าผม
ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ผมกินผักได้ทุกชนิดครับ
จริงเหรอ
ใช่ใช่กินเชฟก็ได้เอ้ยไม่ใช่
อุ๊ยอุ๊ย
หยอกหยอก
อุ๊ยเข้ามาเลยค่ะอ้าวอุ๊ยแรงกว่า
ฮะ
ครับ
ไม่กินปลาไม่กินเนื้อ แต่ถ้าแฟนทำให้ แฟนที่หมายถึงนี่อ่า
อ่าโอเคโอเค
<laughs> ทำให้แล้วแบบทำให้อย่างดีตั้งใจทำมากๆจนกินได้อะ ยอมไหมทำ
ยอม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 ก็คือถ้าแฟนทำอะไรให้กินก็กินหมดทุกอย่าง อร่อยทุกอย่าง
จริงเหรออร่อยทุกอย่างเฮ้ยทำไมเป็นคนน่า
ใช่
จริงหรือเปล่า
รักเงี้ย
จริงจริงจริง
โอ้ น่ารัก
ตั้งใจทำอย่างเดียวมันไม่ได้นะพี่ตูมคือมันต้องทำให้เขาแบบกินเข้าไปแล้วเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
เป็นแบบ เหมือนในขึ้นสวรรค์เหรอ
เงี้ย ใช่
ขึ้นสวรรค์ไม่แค่แค่อาหารนะคะอย่างอื่นก็ทำได้เออ้
โอ ก็อยากขึ้นสวรรค์บ้าง
โอ้
โดยการกินอาหารโดยการกินอาหาร
อ่าโดยการกินอาหารโอเคโอเคค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อไม่เอาเอางี้ละกันพี่ต่อ
อ่ายังไงยังไง
<laughs> ชอบอะไรแบบชุ่มฉ่ำหรือเปล่าหรือว่าชอบอาหารแห้ง
ชอบแบบฉ่ำๆอ่า
ช่ำๆแล้ว
ไม่ชอบแห้งเท่าไหร่
ไม่ แต่ทรงแบบเหมือนไม่กินขนมหวานนะกินปะ
นานๆกินทีครับขนมเออขนมปังไม่ค่อยกิน
อืม เอ้ยฟ้าเป็นอะไรเอ่ยคุณผู้ชม เป็นอย่างนี้อยู่
โอเคชอบฉ่ำๆใช่ไหมคะ
<laughs> เหมือน แต่เขาไม่ได้ฉ่ำไม่ได้แปลว่าฟ้าเนอะ
อ๋อ
แต่ฟ้าบิดบิดไปแล้วอ่ะ
อ่าก็นึกถึงอะไรชุ่มฉ่ำไงหมายถึงฉันดิฉันน่ะนึกถึงสเต็กไก่อกไก่ฉ่ำๆค่ะพอดี
อ่า
แต่แต่เห็นเชฟก็ดูชุ่มฉ่ำหรือเชฟสวย
ว่ามีความสามารถ
โอ้ฟ้า
สวยทั้งสองคนสวยทั้งสองคน
พี่ค่ะแบบโอ้โหปลาหวานมาก ฮอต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 หนุ่มคนนี้ฮอตมาก
ครับ
ขอขออีกนิดนึงขออีกนิด
อ่ะ
อ่าได้ได้
นึงปกติชอบกินคาร์โบไฮเดรตประเภทไหนคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นนักกีฬาน่าจะต้องแบบเออ
อืม
พวกข้าวกล้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
consider ช่วงนี้ ใช่คือชอบเป็นแบบชอบเป็นข้าวหรือว่าชอบเป็นเส้น
อืม มันฝรั่ง
ส่วนใหญ่ก็เป็นข้าวครับ
เออหรือมันฝรั่ง
อ๋อชอบทานข้าว
ชอบทานข้าวโอเค
ข้าวส
อืมี
แบบข้าวไรเบอรี่ข้าวดำข้าวอะไรอย่างเงี้ยทั่วไป
อ๋อ ที่ร้านอาหารตูมเนอะก็จะมีเป็น
อ๋อ
มี
category หนึ่งเขาเรียกเป็นข้าวที่เชฟเลือกให้ในแต่ละวันเนี่ยก็จะหุงตามอารมณ์เชฟว่าเชฟจะมีข้าวอะไรอะไรเงี้ย
อืม อ่า
เฮ้ยเลิศอ่ะเฮ้ย
ก็
เออดีนะ
เฮ้ยอย่าไปเออออกับเขาสิอย่าสิเออ
อืม
อ่า
ไปไหมคะ
เป็นเจ้าของร้านเองหรือ
เป็น chef owner ค่ะก็คือถ้าพี่เดินเข้าไปคือกินฟรีเลย
อ๋อ อยากได้หุ้นส่วนชีวิตไหม
โอ้โห
เออหยอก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 
ไปเลยค่ะพี่อำเภอไปอำเภอกันค่ะโอ้โหแรงมาก
โอเค โอเค
<laughs> มีอะไรอยากให้พวกเราแบบ ช่วยให้พวกเราทำให้แบบพี่ประทับใจมากๆในวันนี้ได้ไหม
ถ้าวันนี้ก็อาหารไทยสักภาคหนึ่งแล้วกันอยากได้
อ่า
feel แบบว่าฟิวชั่นนิดหน่อยให้มันแบบ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ดูมีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเริ่มมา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 
อ่าคนชัดเจนในความต้องการนะคะ
ใช่
ชอบนะคะชอบ
จริงๆกำลังจะบอกเลยว่าเออเป็นคนที่แบบรู้รู้ใจตัวเองดี
รู้ตัวเองรู้ใจตัวเองใช่
แอบบอกได้ไหมพี่ต่อปิดหูไว้ก่อน
อ่าเอา
ว่
พี่ต่อปิด
ได้ได้
า
หูไม่ใช่พี่
ได้ได้
อ๋อ
ตู่ไม่ต้องปิดพี่ต่อปิดคนเดียวพี่ต่อปิด
เอาโอเคโอเคโอเค
อ่าว่า
โอเค อย่างนี้เป๊กเลยนะชอบนะชอบแบบนักกีฬาชอบรถอะไรเงี้ยพระเจ้าช่วย
อ่ะเปิดศึกวันนี้ต้องเปิดศึกเพราะว่า
โอเค
ชอบมากน่ารักมาก
เฮ้ยอ่ะเปิดดูได้ค่ะเย้
โอเคครับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นบือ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 
ไม่ได้ยินเลยว่าพูดอะไรกัน
โอเคจบ
ไม่ไม่ได้ยินเลยใช่ไหม
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวพวกเราพี่ตูมเราไปห้องครัวกันก่อน
อ่าฮะ
ก็เดี๋ยวถ้าลุกไม่ไหวเดี๋ยวอุ้มได้นะคะบอกบอกมันก็อายุเยอะแล้วก็เป็นงานนิดนึงอะไรเงี้ย
โอ้โห
คุยกับพี่ต่อไปก็คือเป็นหนุ่มแบบ ลูกขี้อายเขินอายนิดนึงแต่พยายามเล่นนะดูเขามีแบบเงาในตัวอยู่พยายามเล่นออกมาน่ารัก
เลยดีเนาะพี่ต่อพี่ต่อดีมากน่ารักเลยอืมแล้วก็แบบชอบความกินง่ายอ่ะเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเราเข้าใจจริตเขาอ่ะอ่าก็แบบรู้สึกแบบเป็นต่อนิดนึงอะไรเงี้ย
ตอนนี้ก็คิดเมนูออกแล้วก็จากอกแข็งๆใช่ป่ะเราก็จะทำอกไก่ให้เขาเนี่ยแหละแต่ว่าเราจะทำอกไก่กรอบแต่ว่าอบแทนการทอดจะได้คลีนคลีนสมกับความเป็นเขาเขาบอกว่าเขาชอบแนวอีสานเราก็เลยจะใช้สมุนไพร เข้าไป เอ่อใส่ในข้าวแล้วก็จะมีความแบบเปรี้ยวสดชื่นเพราะว่าดูเขาน่าจะชอบอะไรรสจัดๆ
รู้ว่าเขาเป็นคนแบบชอบกินอกไก่อะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะทำอกไก่แบบใช้เครื่องมือไม่เยอะแต่ทำอกไก่นุ่มๆฉ่ำๆให้เขากินเป็นการโชว์ความสามารถว่าแบบเออไม่ต้องอุปกรณ์เยอะก็ทำอาหารอร่อยนะอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าอยากสนับสนุนกล้ามเขาด้วยการ ทำอกไก่ให้ให้เขาแบบ ให้เขาอยู่ตลอดไปเออเพราะรู้สึกเขาเป็นคนง่ายๆถ้าเราแบบมานั่งปรุงเยอะๆหรืออะไรเงี้ยจริงๆเขาแค่ต้องการอะไรที่ธรรมชาติอะไรเงี้ยรสชาติจากธรรมชาติ
จะบอกว่าอันนี้แซบนี่คือดิชหรือว่าเชฟอาจจะทั้งคู่
เราเรามั่นใจอยู่แล้ว คือเรามั่นใจอยู่แล้วเราไม่เคยไม่มั่นใจเลยมันเรามั่นใจไว้ก่อนแต่คิดว่าน่าจะเลือกนะ ไปเอาละ หนุ่มหล่อวันนี้ได้กินอะไรดีนะ เดี๋ยวเราไปเรียกหนุ่มหล่อกลับเข้ามาเลยค่ะ พี่ต่อมาเร็วเดี๋ยวค่ำนะคะ
ครับ
โอเคเชิญค่ะ
Welcome back ค่ะ
ทำอะไรกันอยู่
ก็กำลังจะเตรียมอาหารให้
สวยขึ้นนะ
สวยขึ้น
ดูสวยขึ้น ชุดไหนก็ก็สวยเหมือนเดิม
เดี๋ยวก่อนตอนนี้เขินจนทำอะไรไม่ถูกแล้ว
ทำอาหารแก้เขินกันดีกว่า
ก่อนอื่นเราเริ่มเริ่มเลยแล้วกันเนาะเริ่ม
อ่าโอเคโอเคเริ่มเริ่มดีกว่าเริ่มดีกว่า
เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลยก็อันนี้ไม่บอกเมนูให้พี่ต่อรู้นะก็คือ
เลยโอเค
อ่า
แบบให้พี่ต่อรอลุ้น
แล้วแล้วคือผมต้องช่วยใครไหม
ช่วย
บอกใบ้ให้หน่อยได้ไหมว่าทำอะไร
ก็นี่ไงแซ่บๆอย่างที่พี่ต่อชอบ
พี่ต่อช่วยตูมดีกว่าช่วยตูมดีกว่าโอเคเดี๋ยวตูมจะทำอกไก่ให้กินนะคะวันนี้แต่ว่าด้วยความที่เรามีเวลาไม่มากเราก็จะมีสูตรลับในการทำให้อกไก่ของเรานุ่มชุ่มฉ่ำ
อ่า <laughs> อ่ะ โอเค
อื
อ่ะ
นะคะ
ยังไงบ้าง
ม
อันดับแรกก็จะมีเบกกิ้งโซดานะคะ
ยังไงบ้าง อันนี้ต้องใส่เยอะไหม
ใส่
ผมผมคนเนาะ
คนอย่างเดียวใช่เป็นคนไหม
โอเคได้
โอเค คน
เป็นคนที่รักเธอ
โอ้
เราจะเอาอะไรอีกนะ
มันต้องอย่างนี้เหรอ
พี่ลองใช้แค่ข้อมือแบบเอามุมที่พี่ต่อถนัด
อะไรอีกนะ
ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่นะคะได้อยู่
ได้ไหม
โอเคแล้วก็เอาไก่ใส่เข้าไปได้เลย
ผมหยิบได้เลยนะ
ใช่โอเคแล้วหลังจากนี้เดี๋ยวคุณจะแช่เย็นให้แล้วเดี๋ยวเราเอามาต้มกัน
ให้ช่วยไหมให้ช่วยไหมมีอะไรให้ช่วยไหม
อ่ะพี่ต่อ นี่ค่ะใครมาใช้ข้อมือทางนี้แทนนี่อย่างงี้เออ
เฮ้ย เฮ้ยเชฟทำไงอ่ะ
เอออย่างนี้ใช่ปะ
อ่า เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวโดนหน้าเชฟเดี๋ยวโทษทีโทษทีโทษที
ปึ๊บเออใช่อย่างนั้นแหละนั่นแหละเออไม่เห็นต้องสอนอะไรเลยเก่งอยู่แล้ว
โอ๊ย ไม่เป็นเลย
เก่งไหมเก่งไหม
นี่หว่า เก่งอยู่แล้วอ่ะพี่ต่อทำกับข้าวอยู่แล้วปะคะเนี่ยดูคล่องมาก
เป็นเลยเป็นเลย
ก็เจียวไข่ครับ
เอาคนใดที่ถูกเจียว
คนเดียวที่ถูกใจ
เป็นคนเดียวที่ถูกใจขโมยเลยนะจดไว้แล้วเดี๋ยวจะให้พี่ต่อช่วยหั่นตะไคร้
มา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 
แล้วก็เดี๋ยวโยนลงไปหม้อนี้เลย
อยากจะรู้มาตั้งนานแล้วว่าแบบ
ว่า
ปกติเป็นเชฟเขาทำกับข้าวกินเองที่บ้านไหมหรือว่าต้องไปกินร้านกินร้านอาหารข้างนอกบ้างไหม
ทำทำ กินกินด้วยก็กินด้วยใช่แต่ถ้าพี่ชวนก็กินข้างนอกก็ได้ใช่
อ่า
ใช่ก็เป็นบางมื้อไป
ถ้าพี่ชวนก็กินแต่บ้านดีกว่า
กินที่บ้านเหรอ
ได้
ก็ได้
ก็ได้หมดอ่ะเนาะ
ใช่
พี่ต่อพี่ต่อลองชิมดูไหมปรุงรสได้
ต่อพี่ต่อหั่นเลยระวังนิ้วนะ
<laughs> ไม่หลงกลเลย
วันนี้จะทำเป็นเหมือนซุปฟักทองที่ใส่ข้าวใช่อันนี้คือแบบตอนนี้กำลังจินตนาการอยู่ว่าแบบตื่นเช้ามาแล้วก็พี่ต่อกำลังจะไปฟิตเนสตอนตีห้าเออแล้วก็กลับมาที่บ้านแล้วก็ทำอาหารอันเนี้ยรอสำหรับพี่ต่อแบบกินแล้วก็ไปออกกำลัง
อ่า
เอาอีกแล้ว
เป็นไงเป็นตุเป็นตะเป็นตุเป็นตะ
มันใหญ่ไปไหม
ไม่เลยไม่เลยเอาไซส์ที่พี่ต่อคิดว่ามันพอดี
อ่าโอเคได้ ปกติพี่ก็ซอยใหญ่อยู่
ได้เลยเอาขนาดไม่ใช่ปัญหา
เนี่ยเก็บผักชีใบเลื่อยไว้ให้พี่ต่อซอยนะเนี่ย
โอ้โห
เทมทำเป็นยังไงดีนะพี่ต่อชอบเป็นกลมๆหรือว่าชอบแบบปั้นๆนะคะ
ไหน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 
ปั้นๆแบบนี้หรือว่ากลมๆเป็นอย่างนี้ดี
เอาเป็นรูปหัวใจดีกว่าได้ไหม
โหยากว่ะ <laughs>
อาจจะดูไม่สวย
ปกติกินอาหารเกาหลีบ้างไหม
กินอยู่ครับ
กินนิดนึงเนาะ
กินแบบพวกอะไรอะหมูหมูผัดกิมจิ
ใช่ไหมเดี๋ยวตุมจะทำวันนี้จะทำแบบ
เออ
น้ำจิ้มสไตล์เกาหลีให้ด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้จะไม่เลยไหมเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคเอาเอ้ยพี่ต่อช่วยกันคิดหน่อยได้ไหมอะพี่ต่ออยากอยากกินแบบกรอบๆหรือว่านุ่มๆมากกว่ากัน
เอานุ่มๆก็ได้
เอาตัว เอานุ่มๆโอเคโอเคแบบนี้ค่อยง่ายต่อการใช้ชีวิตหน่อยที่รัก
ครับ
เฮ้ยเอ
เริ่มจะได้แล้วเริ่มจะได้แล้ว
เขาหัวไวนะ
อ ไว
จริง
้ ขอใช้แค่ตรงใบใบ
เอาเหรอเอาเขาไม่เอาต้นเหรอ
เริ่ม เขาก็เอากันก็เอากันเอ้ยไม่
เขาก็เขาก็เอาเอาไปใช้การ
ใช่ใช่
อ่าโอเคโอเคโอเค
ก็แต่ว่าฟ้าจะอยากใช้แค่ตรงนี้ ก็อันนี้เก็บไว้ก่อนเราอยากได้แค่แบบ
โห
นี้
อย่างนี้ไม่ได้
ได้พี่ทำได้
อย่างนี้ไม่ได้
ใหญ่ขึ้นหน่อยก็ได้อะช้าๆแต่ว่าใส่ใจ
อ่าโอเค
เอ๊ะก็ฝีมือดีนะเห็นไหมแม่ภูมิใจแน่เลยอ่ะแล้วแม่ชอบลูกสะใภ้แบบไหนอ่ะ
แม่ชอบแนว ทำอาหารเก่งเป็นเป็นแม่สีเรือนอะไรอย่างเงี้ย
จริงป้า
ใช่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 
ไม่น่าเชื่อเลยตรงเป๊ะ
ก็น่าจะตรงทั้งสองคน
โอ้พี่จะมาชิมซอสไหมไม่รู้อร่อยไหม ชิมแบบเชฟมาเก่งเนาะอยู่เป็นอ่ะ
ดูดูรายการเชฟบ่อยอื
อืมจบอร่อยแล้ว
ม
รายการทางนี้หรือรายการทางโน้น
เห็นทั้งสองคนเลยอะครับ
โอ้
อุ้ย ตาดีจัง
ย
แต่พูดถึงก็เชฟตัวจริงสวยกว่าในทีวี
อุ้ยหันมามองเราอะเขาหันมามองเรานะคะคุณ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เห็นเชฟถือมีดแล้วผมไม่กล้ามีเรื่องด้วยเลยอะ
ใช่ อยากมีเรื่องหรืออยากมีลูก
อุ้ยโอ้โหสู้ไม่ไหวเลยว่ะอย่างเงี้ย
ยังไงวะ เฮ้ยเราไม่ได้ช่วยเชฟฟ้าเลยอะเชฟฟ้ามีอะไรให้ช่วยไหมครับ
งอน
โอ้โอ้โอ้
อืม
โอเคครกมันเล็กไปไหมเนี่ยพี่ถ้าตำนี่ดูดูดิเวลาตำมันต้องมันต้องแบบ
อ่า พี่พี่เน้น
เฮ้ย
ทำเก่งเนาะ
เดี๋ยวซูมเสียงก่อนเสียงซูมเสียงอ่ะไปอีกที
ๆชอบบทเหรอ ก็บทบ้างนะ
ช่วยด้วย
เออโอเคโอเคเดี๋ยวป้าตามต่อขอบคุณค่ะ
โอเค อันนี้คนนะ
เราสอนจับมีดดีกว่า
เออ
ก็อ่าเวลาจับมีดเราก็จับสามนิ้วที่คอมีดอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เวลาหั่นเราก็พยายามจะเอาตรงเนี้ยรวบให้มันกลมๆแล้วก็เก็บนิ้ว
เก็บนิ้ว
ใช่ใช่แล้วก็เอาอันนี้ดันใช่ไหมแล้วก็ค่อยเอาปลายนี้ก็ได้เพราะปลายนี้มันบางใช่ไหมก็จะซอยได้บางใช่แล้วก็
อ่า
สไลด์ไปยาวๆเลย
โอ้
ไม่ให้ช้ำ
โอ้โห
โอเค ทำได้ ทำได้ทำได้แน่นอน แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ไปในน้ำจิ้มนิดนึง
อย่างเป็นเชฟนี่คือต้องต้องสามารถกินอาหารได้ทุกอย่างบนโลกไหม
อืมบางทีถ้าเราไม่กินเราชิมอย่างเดียวก็ได้
อ่า
ชิมแล้วแหละถ้าเราไม่สะดวกจะกลืนใช่ไหมเราก็เอาออกได้ให้พี่ต่อชิมอ่ะพี่ต่อชอบไหม
ครับ
เผ็ดปะ โอเคตูจะใส่ข้าวกล้องหอมมะลินะคะแล้วก็พี่ต่อจะได้ไม่ต้องแบบมีน้ำตาลเยอะแล้วก็ได้ไฟเบอร์เยอะด้วยนะคะ
อ่า อันนี้คือน้ำมันมะกอกใช่ไหมครับ
ไก่ตอน นี่คือน้ำมันมะกอกดีต่อสุขภาพ
น้ำมันมะกอกมันมันมีกี่แบบกี่ชนิดอะเชฟ
มันก็จะมี extra virgin olive oil มี virgin เฉยๆ
อือหือ เชฟตูมจะทำอะไรครับ
ตุ้มใช่ไหมอ่ะเรื่องเป็นตุเป็นตะ มันมัน จะทำแบบอาหารแบบที่ healthy clean clean แล้วก็ย่อยง่ายได้แบบใยอาหารเยอะๆไหวไหมสู้ไหวไหม
อ่ะเดี๋ยวรอดูรอดูอ่า
อ่า
ผมว่าเวลาเชฟหั่นมีดแล้วแบบ ดูมีเสน่ห์ดีนะ
อู้ แรงขึ้นมาเลยทำแรงขึ้นมาเลยเป็นอะไรหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่า
เป็นอะไร
ดูไข่ดาวให้อีกแล้วเป็นห่วงแต่ไข่ดาวเคยเป็นห่วงเราบ้างไหม
เป็นประธานยูโดด้วยใช่ไหมฮอตไหมตอนเรียนอ่ะ
ฮอตอยู่ฮอตอยู่
แปลว่าคิดฮอดเจ้าเสมอ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นผมเคย เดี๋ยวผมลุกไม่ขึ้น
ก็คือจะบอกว่าจริงๆแล้วไก่เราปรุงรสแบบมินิมอลมากเลย เพราะว่ามันมาจัดที่ตัวบนกับตัวล่างไปแล้ว
ปกติตูมชอบทำอาหารไม่ใส่ผงชูรสแล้วก็ชอบใช้อูมามิจากธรรมชาติใช่ชีสก็เป็นอูมามิจากธรรมชาติเหมือนกัน
อ๋อ
ก็เลยจะทำให้อร่อยขึ้น
น่ากินจัง ตามใจตามใจ อันนี้ให้จานใหญ่เลย เพราะว่า
เป็นไง
ก็เลยโอเคงั้นวันนี้เราจะจัดแบบจานยักษ์จานเบิ้มแน่นอน
ก็ฉ่ำก็ฉ่ำ
อ๋อเป็น อ่า
ก็ฉ่ำเท่าที่ทำได้ โอเค ทำกินแล้วเย้ เย้เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้ว ไหนเป็นยังไงบ้างคะพี่ต่อรู้สึกยังไงบ้าง
แต่ละสไตล์มันแตกต่างกันออกไป
เออใช่
อันอันนี้ก็จะเป็นแบบสไตล์ไทยๆหน่อย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแนวแบบ homey homey หน่อยตอนเช้า breakfast อะไร
ใช่
เหมาะกับเด็กเลยทั้งทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่แล้วก็คนที่ออกกำลังกายอะไรเงี้ยก็จะชอบน่าจะชอบอ่า
อ่า โอเคโอเค
โอเค ลูกครึ่งสาวคนนี้จะทำให้พี่หวั่นไหวได้ไหมคะ
อ่า
ของฟ้าก็คือชั้นล่างสุดนะคะ จะเป็น rice salsa ก็จะมีส่วนประกอบของทั้งข้าวกล้องหอมมะลิพนมรุ้ง อันนี้คือจะดีต่อสุขภาพเลยเพราะว่าไม่เป็นข้าวขัดสี เหมาะกับพี่ต่อที่ดูแลสุขภาพแล้วก็เข้าฟิตเนสอย่างนี้ เราก็จะมีผักชี แล้วก็เออสมุนไพรเพิ่มกลิ่นหลายอย่างที่ผสมเข้าไปในซอลซ่า อันนี้จะแบบ fresh สดชื่น ข้างล่างสดชื่นเลย แล้วก็ข้างบนตรงกลางอันนี้จะเป็นแฮมเบอร์กไก่ อันนี้ก็คือจะเหมาะกับเพิ่มกล้ามเนื้อเช่นกัน
ครับเพิ่มโปรตีน
เออเพิ่มโปรตีน
อืม
แล้วก็ข้างบนสุดเห็นว่าพี่ต่อจะชอบอะไรแบบแซ่บๆรสจัดอ่ะ
น่ารักมาก
อืม
วันนี้เราก็จัดมาให้เป็นน้ำพริกไข่ดาว
เออน่ารัก
เออก็ได้โปรตีนเพิ่มจากไข่อีก แล้วก็ได้ความแซ่บเข้าไปด้วย
เอาของตูมบ้างนะคะซึ่งเมนูว่า breakfast จานนี้ไงที่ตื่นมาทำให้พี่ตอนหกโมง
อ่ะแล้ว
จริงๆเราจากที่เราฟังเรื่องราวมาเนาะเราก็รู้สึกว่าแบบพี่ต่อกินง่ายแล้วก็แบบรู้สึกว่าเป็นคนแบบตื่นเช้ามาแบบจ็อกกิ้งวิ่งกับหมาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออถ้าแบบเป็น moment ถ้าเป็นเราอย่างเงี้ยก็แบบอยากมาทำอาหาร breakfast น่ารักน่ารักให้เขากินอะไรเงี้ยก็หนึ่งก็คือต้องโปรตีนถึงด้วยสองก็ต้องมีผักด้วยนะคะแล้วก็ผักก็ต้องมีหลากหลายสีด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีเป็นซุปฟักทองที่ใส่ข้าวเข้าไปแล้วก็ใช้ข้าวพนมรุ้งค่ะเป็นข้าวกล้องหอมมะลิที่ใช้ตัวนี้เพราะว่าเวลาเอาไปปั่นกับฟักทองอะค่ะกลิ่นมันจะไม่แรงใช่มันจะทำให้เรายังได้แบบได้กลิ่นของฟักทองอยู่จริงๆอะแบบ รู้ว่าพี่ต่อเป็นคนกินรสเข้มข้นใช่ไหมแต่ว่าจริงๆพอเป็นอาหาร healthy มันต้องกินอาหารที่เป็นรสธรรมชาติใช่ปะเราก็เลยเหมือนเอาซัมจังซัมจังก็เป็นเหมือนน้ำจิ้มที่มีความเป็น เต้าเจี้ยวเต้าเจี้ยวมันมีโปรตีนเยอะมากเลยก็เลยเอาตัวนี้แหละมาทำเป็นน้ำจิ้มอะไรเงี้ยก็คือทั้งหมดทั้งมวลก็คือตรงไหนตรงไหนก็โปรตีนหมดเลย
อ่าอ่ะ
เอ้ย
Healthy มาก
พี่ต้องเลือกแค่หนึ่งพี่ต้องเลือกแค่หนึ่งเดียว
ผมผมขออนุญาตยืม
โอเคนิดนึง เออ
จิ้มจิ้ม
น้ำจิ้มใช่แล้วก็
ผมต้องกินกับผักไหม
กินได้ทำไม
โอ
ทิชชู่ทิชชู่
้
อืมผมว่าไก่ไก่นุ่มดีครับ ผมว่าฟักทองอร่อยดีเนาะ
รู้สึกถึงความเป็นข้าวกล้องไหม
มันนุ่มๆเนาะ
ใช
นุ่มๆหอมๆขอชิมข้าวก่อนนะ
่ ใช่
ได้เลยอะข้าวกับเฮ้ยต้องเอาทีละทีละอย่างเหรอทีละ
ผมว่าข้าวดู
component เหรอคะ
ขอชิมข้าวก่อนข้าวดูน่ากิน
โอเคโอเค
อืม
หอมนุ่ม
ของนุ่มไหม
อร่อยมาก ผมว่าข้าวมันอร่อยแล้วแบบกินแต่ข้าวก็อร่อย
อ่า อ๋อ โอเค
มันมันแบบมันเปรี้ยวๆไหม
ใช่เพราะมันเป็นซาลซ่าเลย
แล้วก็ แล้วข้าวมันนิ่มอ่ะอืมผมว่ามันมันกินมันกินเข้ากับแบบน้ำพริกง่ายปกติผมจะกินข้าวกล้องกับน้ำพริกอะมันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่เพราะมันจะดูแข็งๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า อ่าใช่ใช่
แต่แบบอันนี้แบบเชฟทำได้นิ่มมากแล้วก็แบบอร่อย ชอบชอบ คือคือเชฟทำแบบทำยากไหมอะแบบว่าต้องแบบเอาข้าวที่มันแบบมันจำเป็นต้องเอาข้าวแข็งหรือว่าข้าวนิ่มมาทำไหมหรือยังไง
ใช้ข้าวที่ดีอยู่แล้วของพนมรุ้งอ่ะมันก็เลยแบบเออมายำแล้วมันก็ดี
เขาเป็นข้าวต้นฤดูเลยปะมันก็เลยแบบนิ่มอะไรเงี้ย
ใช
อื่ มเขาขัดสีรอบเดียว
อื
อืมผมว่ามันมีประโยชน์
ม
เคยเอาเลยเลือกเลยเลือกเลย
อันนี้เลือกยัง อันเนี้ยอร่อยเออ เชฟเป็นอะไร
ไม่ชอบเลยเหรอ
อันนี้ก็อร่อยครับอร่อยอร่อย
ขอกอดปลอบใจได้ไหม
เอาไปครับ อืม
โอเคชนะแล้วชนะแล้ว
อื
เป็นไงบ้าง
ม
อร่อยนะ เชฟทำอร่อย
อืมอืม
ทำให้กินบ่อยๆเนาะ
อื
อืม
ม
ลุกไปเลยได้ไหมให้นั่งอยู่ตรงนี้ทำไมนะ ถ้าใครอยากอยากจะลองทานข้าวอร่อยๆแบบพี่ต่อนะคะก็ ตรงนี้เลย
อ่าใช่หรือไม่ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ว่าน่ากินจังเลยอย่างนี้ก็จะเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งคู่
แล้วก็จริงๆถ้าใครอยากได้ recipe นะก็แบบพิมพ์ถามกันได้เดี๋ยวเราจะไปตอบ
อ่า
recipe ให้แล้วถ้าแบบสาวๆอยากจะตามไปดูซิกแพคหรือแบบหน้าอกแน่นๆของพี่ต่อต้องไปตามที่ไหนคะ
หืม
ก็ ไอ จี แล้วกันนะครับก็เป็นแบบ T O R underscore T ละ T H E E R A ครับ ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ต่อมากๆเลยนะคะพี่ต่อน่ารักมากนะคะอย่าลืมไปติดตาม
ขอบคุณค่ะ
ไอ จี พี่ต่อด้วยนะเอาละค่ะก็รายการนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะกับเพจพนมรุ้งไลฟ์ค่ะ
แล้วก็ฝากติดตามรายการมากินข้าวห้องเราไหม อี พี หน้าด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าครั้งหน้าเราจะพาหนุ่มคนไหนมาให้เชฟสาวสองคนหลอกล่ออีก
ใช่ค่ะติดตามด้วยนะคะ
บาย